รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมออกมาบอกว่าตอนนี้สนามบินทั้งดอนเมืองทั้งสุวรรณภูมิพร้อมแล้วนะครับพร้อม
ค่ะ
ครับ
เปิดรับนักท่องเที่ยวแล้วณตอนนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวจะอยู่ที่สนามบินเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นยี่สิบกว่านาทีแล้วก็ออกจากสนามบินได้นะครับแต่ว่าถ้าอยากให้เร็วกว่านี้เขาก็เสนอวิธีการตรวจสวอปนะครับให้ได้ผลแล้วก็ใช้ผลนี้ได้นะครับ นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมออกมาเปิดเผยตอนนี้ว่าสนามบินที่อยู่ในสังกัดทอทนะครับซักซ้อมขั้นตอนต่างๆเตรียมความพร้อมเปิดประเทศในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนครับก็ยืนยันว่าสนามบินทั้งหมดมีความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเดี๋ยววันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ครับจะมีการสรุปปัญหาที่อาจจะต้องแก้ไขทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทั้งนี้ในส่วนของดอนเมืองระยะเวลาตั้งแต่ที่ลงเครื่องแล้วก็ออกสู่สนามบินเนี่ยออกจากสนามบินจะใช้เวลาไม่เกิน ยี่สิบห้า นาทีครับซึ่งก็ถือว่าเร็วกว่าที่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ทำไว้นะครับเพราะว่าไม่ต้องตรวจ เอ ที เค แต่ทางบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือทางทอทเนี่ยก็ออกมาเสนอว่าหากรัฐบาลต้องการให้มีความคล่องตัวก็น่าจะเปิดรับผลสวอปภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงได้ด้วยนะครับซึ่งประเด็นนี้เดี๋ยวจะมีการเสนอเข้าสู่ที่ประชุมศบคเพื่อพิจารณามติกันต่อไป อีกด้านหนึ่งครับผู้บริหารงานวิจัยเศรษฐกิจและตลาดทุนครับนายกอบสิทธิ์ศิลปชัยของธนาคารกสิกรไทยเนี่ยนะครับคาดว่าเศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ น่าจะขยับมาขยายตัวได้นะครับที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ฟื้นตัวได้ในช่วงไตรมาสที่สี่เนี่ยแหละครับเป็นผลมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดที่เริ่มที่จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นรวมทั้งทิศทางเศรษฐกิจพยายามปรับไปสู่ภาพรวมที่มีศักยภาพก็คาดหวังกันครับว่าจะได้รับปัจจัยหนุนจากการท่องเที่ยวซึ่งก็ต้องมาตามดูกันต่อนะครับว่าผลออกมาจะเป็นทางบวกมากแค่ไหนอย่างไรนะครับเพราะว่าก็ยังมีปัจจัยความเสี่ยงกับการระบาดระลอกใหม่แล้วก็นักท่องเที่ยวต่างประเทศว่าเขาจะเดินทางมาท่องเที่ยวในบ้านเรามากน้อยแค่ไหนด้วยนะครับ
อืม หลายคนก็กังวลนะว่าพอหลังจากที่เราเปิดประเทศแล้วเนี่ยเรื่องของโควิดจะกลับมา
ค่ะ
ตัวเลขผู้ติดเชื้อจะพุ่งสูงหรือเปล่าส่วนเรื่องของนักท่องเที่ยวจะมาไหมเนี่ยปัจจัยอยู่ที่ว่าถ้าเขามาแล้วเขากลับไปที่บ้านเขาเนี่ยเขาต้องกักตัวอยู่หรือเปล่า
อืม ค่ะต้องกักตัวไหมอืมค่ะ
อืม